โอเคครับผมไม่ใช่แล้ว วันนี้เราก็จะมาวิบากกันไปเลย วิบากวิบาก วิบากวิบากมา ไปเลยวันนี้ไปกัน4 คนนะยกล้อด้วย ยกล้อเป็นไงล่ะ ไอ้เหี้ยขาตั้ง เฮ้ยขาตั้งเฮ้ย ไอ้เหี้ยเจ้าของช่องแม่งลืมว่าขาตั้งขึ้นเว้ย ไอ้เหี้ยคนเวรตะไลเลยชิบหาย รถแตกเลยรถแตกทุกคน วันนี้วิบากมานะเพราะว่าเจ้าของช่องแม่งมีวิบากไอ้เหี้ย มันอยากดูฟรีวิบากไง ไปแล้วจ้า มีคนอยู่นะทุกคน วันนี้มันให้ผมนำนะทุกคน เฮ้ยใจเย็นพี่ ไปแล้วจ้า ไปแล้ว มาแล้วจ้า ไปแล้ว ไปแล้ว เพราะว่าผมเคยดับตรงนี้นะทุกคน เพราะมันแปลกๆทุกคน <laughs> เฮ้ยมันหมอบมาเว้ย มาแล้วไอ้เหี้ยรถแม่งดับไปสัส ไอ้เหี้ยโค้งก่อน ไอ้เหี้ยรถดับเนาะเมื่อกี้ รถเก่าทุกคนรถเก่า เฮ้ยไอ้เหี้ย ไปไอ้เหี้ยว่ารถดับ สตาร์ทหมดตีทุกคน รถร้อนเกิน ไอ้เหี้ยเกือบตาย รถดับทุกคนเกือบตายไหมล่ะ มาแล้วข้างหลังมาแล้ว เหนื่อยก็เหนื่อยไอ้เหี้ยขี้ตม โอ้ไอ้เหี้ยขี้ตมเอาไงเอาไง ไปเลยวะ มาลองดู ได้เว้ยมาดิมาดิ ไอ้เหี้ยรองเท้าหลุด <laughs> หัวก่อนกัน ไอ้เหี้ยรถติดเฉย
อีแสงค่อยกัน ฮะ อะไรนะแสงก่อนนะอีแสงค่อยตะเล่นหลกอันนี้นะ บ้า อีแสงค่อยกัน มันมีที่ตกจริง
มันมีเลย ว่าคิดว่าทางนี้มันไม่มีไง ไป ต่อ
น้ำ
ไอ้เหี้ยรถติดขี้ตมเฉยทุกคน มาว่ะ ทางนี้แหละทุกคนที่ต้องการ วันนี้จะมาเที่ยวกันนะทุกคน เป็นไง ทางกูโหดปะ
So you're still thinking of me, just like I know you should.
ใครอยากจะมาเที่ยวก็มาเที่ยวเลย นะ
I cannot give you everything, you know I wish I could.
เดี๋ยวฟ้าจังเลยโอ้ไม่ระวัง เลย โอ้ยแค่ทางกันเลย
I'm so high at the moment, I'm so caught up in this.
จะโดนของน้ำมัน ไอ้เหี้ย ไอ้เราไม่ได้ทำที่ โต๊ะอยู่เนี่ย
Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb,
ไอ้ทางลงทุก คน ไอ้อย่ามา ทำ อย่ามาทำ ไอ้เหี้ย อ้าว
young, young, dumb, and broke.
แม่งรู้จักกันแล้วเว้ย
Young, dumb, young, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, young, dumb, and broke.
ไม่ได้จะของเจ้า แม่ง
Young, dumb, broke high school kid.
เรื่อง หาย โดนของเราไอ้ มาแล้วเว้ยไอ้เหี้ยมาแล้วเว้ย เว้ยเจ้า
Young, dumb, broke high school kid.
ไอ้เหี้ยอย่าง ชอบเลย แม่ง เจ้าของเจ้าแม่งของจริงว่ะ
We have so much in common.
ไหน
We argue all the time. You always say I'm wrong.
เดี๋ยวดูของเราไป ไหน
I'm pretty sure I'm right.
อยู่กับไปจุด
What's fun about commitment when we have all life to live?
ไอ้ชอบคนดี เอาอะไรเนี่ย โอ้ย ไม่เจอไอ้ รู้เลย
Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb, young, young, dumb, and broke.
อะไร จับวะ ไหน ไหน
Young, dumb, young, young, dumb, and broke. Young, dumb,
เจ้าของเจ้าคน ท้ายทุกคน
young, young, dumb, and broke.
โอ้ทางที่สุด
Young, dumb, broke high school kid.
โอ้ทางที่สุดไปเนี่ย
Young, dumb, High school kids. Do we think leave it all in the name of love?
ได้จ้า โอ้ไม่เอาแท้ทุกคนโดนมากเลยทุกคน
Do it all in the name of fun. Fun. Whoa, I'm so high at the moment. I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb,
โอ้ ว่าเรา ก็จะไป
young, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, young, dumb, and broke.
บอกเลยว่า
Young, dumb,
ใครไม่ อยาก
young, young, dumb, and broke.
วิบากกรรม นะ อยาก
Young, dumb, broke high school kid.
โอ้ เฮ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย มาแล้วมาแล้ว ผมไม่ได้มาทางยากโคตรนายทุกคน โอ้ยเหี้ย มาดิ อะไรอ่ะ เป็นไรวะ ยัง อ๋อ ไอ้เหี้ยเป็นไรวะ ไอ้เหี้ยเป็นไรวะ ไปไหนไปไหน อ้อมทางข้างนี้ทางข้างเนี้ย ทุกคน เนี่ยทางนี้เนี่ยทางนี้ ว่าไกลเนี่ยเห็นตู้ไหมเนี่ย ไอ้เหี้ยรถตีเฉยทุกคนไอ้เหี้ยรองเท้าหลุด ไงเราอยากมาทางที่ตรงไอ้เหี้ย ว้าวไอ้เหี้ย มันจะมาได้ไหมทุกคนดูดิ ว้าว โอ้โหคนผมเยอะแล้วนะ มาปาดได้เป็นไงล่ะ โอ้โห โอ้ ผมขับรถเหนื่อยทุกคน ผมเห็นแล้วคุณจุดหมายปลายทาง ก่อนจะถึงไม่ก็ยังมีนี่ ถึงแล้ว ถึงแล้ว โอ้ จะมาได้ปะวะ เปล่า ดู
ไปกันบ้านเราจะนะ
กูเล่นบอกแล้ว แต่ขากลับ กูต้องเห็นกูมึงอันใดเหี้ยมึงไปในคลิปเลยแม่งปัดซ้ายปัดขวาไอ้เหี้ย เออเดี๋ยวเอาเครื่อง แม่งต้องเห็นกูในคลิปนะเหี้ยปัดซ้ายปัดขวา
เราจะบอกหาทางดีๆกว่านี้เลย
ต่อ
จะเลยเป็นหมูให้ดู
ดู ไปดิ โอ้ทุกคนบอกเลยว่ากูยังไม่มาทางนี้อีกแล้ว พอมีที่ตมก็มี โอ้ที่ตมเต็มเลยอะ แล้วปัญหารถผมแม่งใหญ่ด้วยทุกคน ก็ได้มีแต่ให้นะ เฮ้ยเจ้าของช่องตาย เจ้าของช่องตายน้อง เจ้าของช่องตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พอมันมาดึงดิ เอาเฮ้ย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  ไอ้เหี้ยเจ้าของช่อง ไอ้สัตว์เจ้าของช่องเลยตายห่าแล้ว บอกเลยว่า เดี๋ยวผมปิดท้ายทุกคน เฮ้ยทุกคนแม่งควันเพราะแม่งลำบาก ฮะ เออไอ้ปิดท้ายไอ้ไทยไอ้ไทย ไอ้เหี้ยเราฟรี ไปทุกคนไปเดี๋ยวผมไปพาเอาทางนี้ทุกคน ผมพาพี่บางทุกคนมาเลยขึ้นง่าย แต่ว่าทุกคนดูดิดูดิ ดูดิผมเดียวนะดูดิผมเดียว ดูดิทุกคน ดูดิโอ้โห ดูดิผมแม่งปัดอ่ะดูดิ ไอ้เหี้ย อ้าว ไอ้ติดโคนทุกคนดูดิ ดูดิหาผมเดียวนะทุกคนดู อ๋อไปวะ ไปไปไป ไปวะ ไปวะ มาอย่ายุ่งมา โอ้ทุกคนดูดิ ไปหนึ่งสอง พยายามอยู่ เอาเข้าไป เออ มาเยอะๆอายุมาเอาไป ไปปะ ไป ไป ไอ้เหี้ยแม่ง ไอ้เหี้ยรถกูสตาร์ทไปได้สบายเหี้ยเอ้ย สตาร์ทไปได้เหี้ยคนโอ้ย ดูทางโอ้ยเหี้ย แม่งไปบนรอเลยว่ะทุกคน เจ้าของช่องแม่งไปบนรอทุกคนดูดิ โอ้โหไม่ไปทุกคน จับไปทุกคน โอ้โห ไม่คิดว่ามันจะเหนื่อยขนาดนี้ทุกคน หอบได้ทุกคน แล้วเนี่ยมาอยู่ ไอ้ เรื่องมาอยู่นะ ทางโคตรยากเลยทุกคน แม่งก็มีรอเลยแม่งพวกนั้นแม่งโคตรเวตอะไรเลย โอ้ พ่อมึงใจ ฮะ ไปแล้ว ไป เหนื่อยก็เหนื่อยทุกคน คลิปนี้เราทุนชิบหายเราต้องล้างรถใหม่อีกโอ้เจริญแล้วไปแล้วทุกคน โอ้โคตรเหนื่อยเลยทุกคน โอ้โห ไอ้คลิปนี้แม่งลงทุนมาก โคตรเหนื่อย ลงน้ำเลยทุกคน โอ้ควันขึ้นเลยทุกคน บางคนผมว่าควันขึ้นนะ พ่อมึงใจทุกคน ไอ้เหี้ยแม่ง ไปแล้วจ้า มาดิ มา โอ้ เกี่ยวว่าวเฉย โอ้ยแค่เมื่อกี้แม่งเตะเข้าเกียร์ว่างเลยทุกคน ผมมีอากิระทุกคน ใครอยากเจอก็วัดกับผมได้หรือเปล่า แล้วก็ไม่มั่นใจทุกคน แต่ตอนนี้น่ากูน่าจะขาหักแล้วทุกคน ถ้าจบคลิปนี้ไปแล้วคลิปใครไม่ผมเห็นผมต่อน่าจะขาหัก หรือเปล่า <laughs> สบาย พอออกมาจากนั้นได้ปุ๊บสบายเลยทุกคน พอเราจากทางไง สบายทุกคน โอ้ โหทางแม่ง ว่ากันดารมาก โอ้ โอ้ยเฮียรถเขาแรง เมื่อกี้ผมมีเกียร์สองทุกคน ไอ้แค่เกียร์สอง เราอยากเกียร์หนึ่งแล้วลูกเกียร์หนึ่ง เอาขาลงนะทุกคนเพราะตรงนี้แม่งก็ ขี้ตมอ่ะ โอ้โหสะบัดเลยว่ะ โอ้สะบัดเลยว่ะทุกคน มันมีที่ตมตรงไหนนึงนะคน โอ้ แม่งเจ้าของช่องเฮียเนาะ แม่งนำไปเลยอ่ะ <laughs> เยอะดิ รถผมมีบากนะทุกคนเลยเข้าทุกที่ได้ มาดิ โอ้ยที่ตมแม่งดีใส่ผมหมดเลยทุกคน ที่ตมดีใส่กู ไปละ โอ้ทุกคน โคตรเลยอ่ะ เทปนี้ลงทุนชิบหาย เยเด้อเจ้าของช่องแม่งไปไหนไม่รู้ทุกคน เจ้าของช่องแม่งไปเที่ยวแล้วน่ะ เจ้าของช่องแม่งไปเที่ยวมาทุกคน เป็นไงเท่ไหมทุกคน มาไปอยู่นี่ปะ ไปอะ โอ้โคตรเหนื่อยเลยอะ ทำแม่งทัวกันดานยิ้มหายนะทุกคน อ๋อ โอ้ยสบายหน่อยทุกคน โอ้ ทำไปกูกระดานทางลงแม่งก็กระดานอีกโอ้เจริญ เยโดโครามาช ไปแล้วทุกคน แม่แฟนโค้งมากทุกคน โคตรพ่อมึงไงเฮีย
มันมีขี้หินอยู่
โอ้คือกัน ไปทุกคนไปล้างรถต่อ อะไรไม่ได้ยินนะผมใส่แมสนะทุกคน รอบตัดมันมาจริงๆทุกคน มันไม่ใช่รอบตัดหรอกแต่ว่ามันคล้ายๆกัน
ไปเลยแบดดีกว่า
เยโด เอาไปล้างรถกันต่อทุกคน เธอต้องใส่แมสทุกคน แม่งบอกจะขับไปเจ้าของช่องแม่งไปไม่รอเลย รถใครอ่ะ ไอ้รถเจ้าของเฮ้ยรถแม่กูปะน่ะชิบหายละ คือผมมาไม่ได้บอกนะทุกคน ให้เขาไปก่อน เราเป็นแก๊งวิบาก ถ้าอยากเป็นวิบากแค่ผมได้ทุกคน วัดได้ เยอะเปล่าวะ <laughs> มาแล้วจ้า ไปทุกคน มันจะไปแล้วทุกคน มาบ้างคน เดี๋ยวมาทุกคนอย่าไปซีเรียส การขี่รถมันไม่ใช่แบบว่าไปขี่นักเลงนะทุกคน ต้องไปขี่แบบชิลๆสบายๆ โอ้โหทางไม่ก็ไม่ต่างอะไรอีกนี่หว่า โอ้ หากูมาทางยากอีกแล้วแม่ง โอ้น้ำไม่ไหลไม่แรงแล้วทุกคน